ดูครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแล้วเสียประตูง่ายจากสองลูกนะครับเเราเสียสองลูกภายในสองนาทีนะครับ ต้องกลับไปแก้ไข
เกิดอะไรขึ้นครับพี่อู๊ดถึง
อาจจะเสียสมาธินะครับอาจจะเสียสมาธิกับ
ลูกเกม
การลูกแรกที่เราเสียฟาวล์แล้วก็โดนเล่นเร็วโดยสมาธิต้องโทษที่ตัวเราด้วยนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้สำคัญแล้วเราโดนเสียสองลูกแล้วเราต้องการประตูคืนแต่เราก็ใกล้แล้วเรามุกนะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเราต้องรู้จัก จังหวะและวิธีนะครับ
วันนี้คิดว่าผิดคาดไหมครับกับการเปิดมาของทีมสมุทรปราการซิตี้ของการเจอเรา
ก็ ทุกอย่างอะผมก็ทำเทคนิคมาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเรามาแก้ตรงนี้มันแก้แก้แล้วแก้ press เขาไม่ได้นะครับตรงนี้เราต้องกลับไปเป็นการบ้านนะครับผมแก้ press พอเราจะ press เขาเราคือเราเสียง่ายพอเสียง่ายเนี่ยเขาเขาจะแตกเขาเขาจะแตกได้แม่นแล้วเราจังหวะบอลไปแดนแดนบนเนี่ยเราไปเสียบอลง่ายโดนเขาเตอร์แตกนะครับตรงนี้สำคัญ
พี่อู๊ดวันนี้เห็นค่อนข้างหัวเสียกับผู้ตัดสินพอสมควร เป็นไงครับพี่
ก็เรื่องนี้ผมไม่ขอพูดแล้วกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งความเป็นมืออาชีพผมรู้ว่าบ้านในบ้านแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะมารยาทตรงนี้สำคัญผมไม่พูดมากเรื่องนี้เพราะผมไม่อยากไปโทษกับใครถ้าผมโทษโทษตัวเองนะว่าวันนี้ผมทำเทคนิคผิดพลาดแต่ว่าที่เหลือทางทีวีเห็นนะคนที่มาดูที่นี่เห็นว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะเราไม่สามารถไปบอกได้นะครับ
ยังต้องมีการปรับอะไรอีกไหมครับพี่อู๊ดสำหรับเลขสอง
ก็ ก็ต้องปรับนะครับเรื่องเอ่อเรื่องการมีสมาธิตรงนี้สำคัญนะทุกทีมมาเพื่อมาเพจเราหรือว่ามาสร้างจังหวะ counter attack ตรงนี้เราก็ต้องกลับไปแก้ไขที่บ้านนะไปกลับเป็นการบ้านของเราอะเพราะผมก็ทำการบ้านมาเหมือนกันแต่เราเราจบเราจบไม่ได้หนึ่งสองเราเสียสมาธิง่ายเกินไปเพราะวันนี้นักฟุตบอลผมอะไปเสียสมาธิกับผู้การกรรมการมากเกินไปเลยทำให้เสียสมาธิ
ถามเรื่องกวินหน่อย
ครับ
น่าจะ ได้ตัวหรือไม่ได้ตัวครับ
อันนี้ผมไม่ขอตอบดีกว่าครับเรื่องกวิน
ส่วนประเด็นแล้วจะมีเสริมเสริมใครเพิ่มไหมพี่
ก็น่าจะน่าจะน่าจะหมดแล้วนะฮะปิดดีลแล้วก็ผมคิดว่าผมยัง respect นักฟุตบอลของผมที่นี่ที่มีอยู่แล้วก็เพิ่มความมั่นใจเขาแล้วก็สร้างกลับไปสร้างเรื่องของวินัยในการเล่นเกมรับแล้วก็การเล่นเกมรุกที่อย่าไปเสียบอลง่ายในแดนคู่ต่อสู้นะครับตรงนี้ผมพยายามย้ำตลอดเวลานะครับ